ในการทำงานร่วมกันเป็นทีมการระดมสมองหรือ brainstorming เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มักจะถูกนำมาใช้ในการรวบรวมไอเดียสำหรับแก้ไขปัญหา อย่างไรก็ตามจุดอ่อนสำคัญของ brainstorming ก็คือ หากในกลุ่มมีสมาชิกที่มีเสียงดัง หลงตัวเองมีความมั่นใจสูง หรือมีอิทธิพล พวกเขาเหล่านั้นจะสามารถจูงใจคนในทีมให้คล้อยตามความคิดของพวกเขาได้ ทั้งๆที่ไม่ใช่ความคิดที่ดีก็ตาม ด้วยเหตุนี้วิธีที่เป็นทางเลือกซึ่งดีกว่า brainstorming หรือการระดมสมองก็คือการทำ brain writing วิธีการก็คือให้คนในกลุ่มแยกย้ายกันไปคิดหาไอเดียในการแก้ไขปัญหา จากนั้นเขียนลงในกระดาษ รวบรวมไอเดียจากแต่ละคน และนำเสนอโดยไม่เปิดเผยว่าเป็นไอเดียหรือความคิดของใคร จากนั้นให้คนในกลุ่มร่วมกันตัดสินในการคัดเลือกไอเดียที่ดีที่สุดออกมา วิธีนี้จะตัดความลำเอียงออกไปทำให้สามารถได้รับไอเดียที่ดีที่สุดจริงๆ